แม่นอยู่ แม่น
สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนตี 4 เด้อพี่น้องเด้อ กำลังตื่นมาเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ปาลีได้ยินเสียงอันตู้อันระบาวแดงตื่นมา
ข่าวมาบ่
เออ
มาแบบยังบ่ได้ตื่น
มาติดต่อเตา ติดเตาดังไฟเนาะพี่น้องเนาะ ต่อเตาติดเตาดังไฟ นึ่งข้าวพี่น้อง อันดับแรกก็คือนึ่งข้าวก่อน เป็นเนื้อไก่พี่น้อง เครื่องยำ ซี้นพี่น้องเอ้ย บัดนี้
สบายดีพี่น้อง นี่ตื่นแต่เดิกลุกแต่เช้าเนาะ
ข้างน้ำมันลวกบ่ เออ ลวกเฮ็ดได้เนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีตอนเช้าๆ บ่ ตอนตี 4
ตอนเช้าตอนตี
หน้าบ่ได้สวยแล้วตุ๊
บ่มีไผสวย
โอ้ย ยังอุ่นๆ
ทีมงานแม่ญิงนี่เนาะ ผู้ชายหายว่าแต่ช่วงนี้
ผู้ชายยังบ่ทันละตื่นนอน ถ้าซ้ำเช้าเมียบ่ มันคือบ่ตื่นวะ บรรดาเขยๆ นี่มันคือนานมาแท้ ซ้ำเช้าเมียบ่จัก ผัวสิมาก็เมียดึงแขนไว้บ่จัก เนื้อวัวเด้อพี่น้อง โอ้ ยืนหลายก็ปวดขา ไปเอาตั่งก่อน
แล้วก็ได้ว่าโหลดไอ้ขาอะไร
โอ้ ลุงทามาฮอดประมาณ 6 โมงเช้า
ขาเราบ่สิ่งนั่นดอก เราก็ยังดี เอาตู้ปลาแบะบ่
เจ้าของเขาไปหว่านข้าวยังบ่มาอยู่ นางบุญว่าสิโทรถามให้ คันสิมา จักสิมาหรือบ่มา
มันไกลอยู่นะ
นะ บ้านตาลสุมนี่น่ะ
เออ
คันบ่มาก็ตู้ในเฮือนนี่แหละ
สบายดีอีกรอบพี่น้อง ตอนนี้ก็ซอยซี้นแล้วแหละ กำลังสิจ้ำจุ แต่แม่น้องลิงก็บ่ได้กินดอกพี่น้อง กินบ่ได้ ดิบ
<laughs>
โอ้ย กูก็มาขี้ลายปานนี้ เมื่อย่านมาย่านของแต่ตายนี่หว่า เมื่อก็
<laughs>
บ่ แต่ว่าจะปงแน่น่ะ
เขาว่าเมื่อมา
เฮ้ยเฮ้ย
โลกกลมหัวกับ
แกงไก่วะ
เป็นยาน
กินว่าน่ะ
นี่นี่ไว้นี่ซ้ำซีนนี่ เออ
มาลุงแดง
ซอยจุข้าวเหนียวฮ้อนๆ
โอ้ยอันนั้นกินบ่
แล้ว
แกงไก่น่ะ
เอ้ยกินน้ำบ่ได้
แต่อารมณ์ข่อยที่สุดอยู่ไทย ไปตามอารมณ์
เฮ้ยครับ ขาก่อยยางลูกคืองามเนี่ย
ใส่
ยางเย็กผิวเย็กผิว
คือว่าอย่างงามแท้
แม่นบอก
เฮ้ยมื้อนี้นะงานเจ้าได้ย่างให้มันซื่อๆคือคนปกติเนี่ย
โอ้ สบายดีพี่น้องจักสีใหญ่ยางสื่อแล้วมันเจ็บ
เอาแบบ
สบายดีพี่น้อง
ซอยจุอีกแล้ว
ใกล้หนูมาเด้อเนี่ยเด้อ
กูว่าไปหนู ไต่อีหนูหันดิ
อืม
กินคาราบาวมาเหรอ
โอ้สร้างเต้สร้างเจตู้เย็นนี่เด้ผัวสิลูกมาก็มีแต่ดึงแขนไว้ ผัวสิลูกมาดึงแขนไว้จักหน่อยก็นะจักหน่อยก็นะ
กินคาราบาว ความที่ง่ายนะครับเสื้อหน่อยเดียว
ห่อผักด้วยเฮ้ยห่อผักดู
ปั่นเขาเสาเลยพี่น้องเด้อ
รู้บอกครับ 12 โมงครึ่งอัน ไอ้เจ้าไปพบอันพาเมียก่อนไปเกิดลูก
หืม
เออ
ถ้าก็มาว่างันที่มันไหวสองไปตั้งมาหมด
เออได้ลูกว่า
นั่นแหละ
มื้อนี้
เออเมื่อคืนนี่นะ
เออได้ผู้หญิงรู้ใจนะ
ส่งบุทำไม่ได้
เออ
เจ็บท้องเจ็บท้อง
เมียขวัญนี้
เออไปแหละ
โดย
ห่อคำใหญ่ๆเน่
จำหนึ่งพ่อ แม่น้องนิ้ง หยุดกินดิบเด้อหยุดบ่ได้ <laughs> ให้หยุดกินดิบจักสิหยุดแนวใด
เขาว่าเส้นนึงแต่ว่าเส้นนึงน้ำเขาเขาว่าสองเส้นกับสองเส้นน้ำเขา
ห่อผัก
พี่น้อง แก้วพี่อ่ะขม
ขนาดนั้นเนาะ
แก้วพี่อ่ะขม
เจ็บปวดไปจนหมด
แสบจัด แสบจัดประลัดบอก แสบเด้อพี่น้อง
มันเผ็ดบ่แจ่ว
เจ๊กาบอกเปิดไฟ
ปิดนะแม่อ่า เหลื่อมตาเลย
เริ่มตาซื้อบ่เป็นไรเฮ้ยขาใครได้แล้วบ่ ไอ้ที่เนาะมันยืดเส้นยืดเอ็นเลย มันออกกำลังกายมันได้ขา
สามขาคือเก่า
เอาเลยแม่
บ่ได้ดอก ครับ บ่อยย่างบ่ได้
ออกกำลังกายดู น้ำมันข้อมันก็ละลาย มันก็เสื่อมแล้ว
ผักเต็มกระซาม ตอนนี้บ่ทันแล้วเด้อตอนนี้
เฮ้ย จัดหยัดเขาด้วย กูสิหวายมึง
เฮ้ย
ตายไปกู
เฮ้ย เฮ้ย
สารหวาย
เฮ้ย
อย่ามาตั้งให้ตุ๊กแกจิ้งจกนะ บ่ได้ยินบ่ หมอปลาเว้า
เฮ้ย อ้าปาก
บ่ได้
หยัดลงมาตอนนี้
ตั้งไว้ให้จิ้งจกตุ๊กแกอยู่ ทุบทิ้งแม่งเลย คักอีหลีพี่น้อง
ข้าวฮ้อนๆ
เฮ้ย จะไปเบิ่งบรรยากาศนะเฮ้ย ถ่ายรูปบรรยากาศนะ กล้องข่อยมันมั่วเลยกล้อง
กำลังเตรียมเครื่องสิเฮ็ดยำพี่น้อง เฮ็ดข้าวผัด ไข่มาเป็นแตะ มาเป็นตั้ง
กินหยังเนาะ มันจั่งสิเซา
อันนี้คืออะไร
พี่น้อง สบายดีอีกรอบเนาะ
ใส่ยำบะ
แม่น
ลูกชิ้นใส่ยำพี่น้อง เออ กระตุกเจ้าเฮ็ดหยังแม่น่ะ เออ กระตุกเป่าอันบ่มีอีกบ่เนาะ กระตุกเป่านี่ หลายอยู่ อยากเมือส่งน้ำ ย่านมันบ่พอ เออ อย่าแล้วซะ ลาวให้มื้อนั้นก็ยังบ่หลายตุก
ของแม่เราเอาเตะของเขากินหลาย มันเป็นกระสอบ
กำลังสินึ่งข้าวพี่น้อง สวยแล้ว 5 โมง 5 โมงปลาย
หมอปลาเรามีของดีด้วย
นี่คือหม้อเพี้ย
เห็นแต่สิ้นเป็นน้ำเด้นะ
<laughs> ปะ <coughs> แม่เฒ่าก็มา นึ่งข้าวซอย โอ้ย ลูกซี้นพี่น้อง สิไว้นึ่งให้ซำมะเล็กกินบ่นี่ หรือสิไว้ยำเนี่ย
ซำมะเล็กบ่ได้
ซำมะเล็กเด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็กินได้เด้
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC บ่าวกัปตัน
ว่าวันกลับไปได้อยากไปเป็นเด็กน้อยอยู่บ่ กัปตันว่าบ่ บ่อยากไปเป็นดอก อยากเป็นเดียวนี่แหละ
ข้อยบ่ทันได้เมือ คันบ่ใส่ผู้ชายเขาไปเอา
แบบนี้มันต้องเอาถุงยางออกเลยเนาะ เออ แบบตัวหนึ่งนั่นย่างกินเลย เอาออกมันเบิดเด้อ ไปยำกอดๆ
มันบ่กอดเด้เนาะ
กอดติ
<laughs> ลูกซี้นพี่น้องเอ้ย
ซี้น ลูกซี้นพี่น้อง ลูกซี้นเนื้อ ลูกซี้นหมู ลูกซี้นปลา มีครบ
เครื่องยำแล้วก็สินึ่งได้บ่อันนี้
ยำคนละสไตล์
กู มันหนาวละขาจ่องเว้ย
มื้อนี้แม่คิดถึงฮอดอันนี้ กูนะฮะ ห้องเพลงสามมื้อเพลงเปิดไปเปิดมาจนเน็ตเบิด เติมเงินเปลืองขนาดนี้นะ ห้องเพลง มันห้องได้ก็มาคอยแหบ มันแม่นบ่เว้ย ว่าสิมาห้องแข่งกับบักคำแดง
เสี่ยแดงฮ้องได้ยังดี ฮ้องได้แต่เพลงเก่าเบิดปีน่ะ
ถ่ายคลิปบ่นั่นน่ะ
เออ
สวัสดีพี่น้อง ปีใดปีใดก็กุ้มใจว่า
เออ จักมันกุ้มใจอิหยังเนาะ
เรื่องของเพลง เรื่องของเพลง
ชีวิตจริงบ่มีกุ้ม ชีวิตจริงมีแต่จวด
ชีวิตจริงมีแต่จวด
อันนี้สิแกงไก่ไปจักหม้อตัวนี้
แม่น ใส่สมุนไพร
ใส่หมากหุ่งละมั้งนี่ เห็นหมากหุ่ง
ใส่หม้อ
<laughs> มีปลาหมึก มีไก่ มีหมากหุ่งเนาะพี่น้อง ซี้นเฮาซอยแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดส่ำนี้กัปตันก็สิปิดคลิปเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้อง สบายดี สบายดี
สบายดีพี่น้อง